สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการหุ้มเบาะนะครับช่วงนี้หน้าฝนฝนมาแรงนะครับทำให้ดาร์กเปียกนะครับ พอดาร์กเปียกแล้วก็จะเกิดอาการคันๆคลายๆนะครับดังนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนผ้าหุ้มเบาะไปแล้วล่ะอันนี้รถนะครับรถผมเองนะครับเอาไปให้ลูกค้าใช้นะครับทีนี้ลูกค้าก็ว่าก็บ่นว่าอ่าฝนตกเบาะขาดตูดเปียกว่างั้นก็เลยจัดการหุ้มให้ลูกค้าซะเลยนะครับทุกท่านนะ อ่าอันดับแรกเราก็ต้องงัดลูกแม็กหรือว่างัดสเตปเปิลออกไปก่อนนะครับทุกท่านด้วยไขควงแบนเรานี่แหละที่เหลือก็ใช้ครีมดึงออกนะครับทุกท่านนะหลังจากที่เราดึงออกไปเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมนะครับในขณะที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับจุดไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเราก็จะมีวิธีการเสริมฟองน้ำเข้าไปนั่นเองนะครับทุกท่านเราจะเสริมฟองน้ำเข้าไปนะ ทีนี้นะครับในการเสริมฟองน้ำนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายหรอกนะครับทุกท่านในขั้นตอนของการเสริมนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับรถเคยหุ้มเบาะมาก่อนหน้านี้เขาก็เสริมมานะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่จุดนี้ที่เขาเสริมมานะครับอ่านี่ก็คือตำแหน่งที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเขาเสริมมาแต่เราก็จะเสริมเพิ่มอยู่นะโอ้อันนี้ลึกเลยนะครับอันนี้ถือว่าลึกนะครับทุกท่านถึงอ่าโครงอ่าพลาสติกข้างในเลย นะครับ นี่นะครับเราก็จะไปถ้าหลุมเล็กๆเราก็ใช้ฟองน้ำฉาบปูนเรานี่แหละนะครับเสริมลงไปนะครับแต่ถ้ามันเป็นหลุมลึกนะครับหลุมใหญ่ๆเราก็ต้องใช้ฟองน้ำสำหรับหุ้มเบาะในลักษณะแบบนี้นะครับนี่หนาๆแบบนี้สั่งมาโลดนะครับสั่งมาหนาหลายก็ขี้เกียจปาดออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาละนะครับทีนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือกาวซุปเปอร์ด็อกนี่แหละนะครับทุกท่านหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากาวหมาแดงเออหมาดำนั่นเองนะครับอ่าบางที่เขาอาจจะเรียกหมาแดงเด้อเพราะว่าตัวหนังสือ ดี โอ จี นะครับเขาเขียนว่าด็อกเนี่ยนะครับเป็นสีแดงเขาก็เลยเรียกอ่าหมาแดงแต่สำหรับผมโลโก้นะครับเป็นรูปหมาดำผมก็เลยเรียกหมาดำนะครับทุกท่านนะเอาก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะวิธีการใช้กาวนะครับหมาดำตรงนี้นะครับก็คือนะครับเอาไปทาชิ้นงานทั้งสองชิ้นนะครับเอาไปทาชิ้นงานทั้งสองชิ้นปล่อยให้แห้งแล้วนำมาประสานกันนะครับย้ำต้องแห้งก่อนค่อยเอามาประสานกันเมื่อ นะครับเราเอามาประสานกันแล้วเราก็ใช้ใบเลื่อยนะครับตัดออกนะครับตัดแต่งตามรูปทรงเดิมนะครับใบเลื่อยนี่เราก็ต้องเจียให้คมเหมือนมีดเลยนะครับทุกท่านอ่าที่เหลือถ้าใครมีหินเจียนะครับมีใบปัดใบขัดก็เอามาปัดมาขัดออกให้เรียบให้เนียนก็แล้วกันนะครับถ้าใครไม่มีก็เอาแค่ใบเลื่อยนั่นแหละสอยๆออกไปนะครับทุกท่านนะก็สภาพอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะเราก็เสริมเข้าไปแล้ว นะครับทีนี้นะครับต่อมานะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับอ่าเราก็ต้องพูดถึงเรื่องหนังหุ้มเบาะนะในส่วนหนังหุ้มเบาะนี้ถ้าหากว่าใครติดตามผมมา นะครับจะรู้ว่าก่อนหน้านี้นะครับประมาณเดือนมีนาเมษานี่แหละนะครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเสริมเบาะแคปของรถกระบะไปแล้วนะครับผ้าที่ผมได้มาผ้าหุ้มเบาะที่ผมได้มาเป็น ผ้าหนังชนิดที่ผมสั่งมาเป็นหลาเลยนะครับทุกท่านนะเป็นผืนใหญ่นะครับอ่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือนะครับอ่าลูกแม็ก staple นะครับลูกแม็ก staple ที่ผมใช้ในงานนี้นะครับจะเป็นขนาดขายาวแปดมิลลิเมตรนะครับเป็นตัวใหญ่นะครับอ่าเป็นลูกแม็กแปดมิลนะครับเขาเรียกว่าเบอร์แปดขายาวแปดมิลนั่นเองนะครับความกว้างก็ประมาณสิบเอ็ดนิดๆนี่แหละนะครับความโตของลูกแม็กแต่ละลูกก็ประมาณสิบเอ็ดนิดๆเหมือนกันนะครับก็ประมาณ อ่าไม่ใช่ว่าสิบเอ็ดนะประมาณ หนึ่งจุดสองมิลลิเมตรนะครับความโตของลูกแม็กนะอ่าก่อนที่เราจะไปสั่งซื้อลูกแม็กเรามาดูตรงนี้ก่อนนะตรงนี้มันหนาแค่ อ่าสี่มิลนะครับถ้าเราไปสั่งแปดมิลโอกาสที่มันจะยาวทะลุออกมาด้านนอกก็มีนะครับ ดังนั้นนะครับอ่าถ้าท่านจะสั่งก็สั่งประมาณสี่มิลหกมิลก็ได้ก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือคำแนะนำนะ เอาละทีนี้เมื่อเรามีอุปกรณ์แล้วนะครับเรามีอุปกรณ์เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็นะครับอ่าเย็บตรงหัวหรือว่าเย็บตรงท้ายก่อนก็ได้นะครับอ่าเราจัดให้กลางพับมาแล้วก็เย็บเลยนะครับลูกแม็กยิงเข้าไปโลดสองลูกก่อนเลยนะครับสองดอกเลยแป๊กๆไปเลยนะครับทุกท่านนะอ่ายิงลูกแม็กเข้าไปก่อนเลยนะครับ เมื่อเรายิงลูกแม็กเข้าไปแล้วนะครับที่เหลือเราก็วัดตัดเลยนะครับวัดแล้วก็ตัดเลยนะครับอ่าเอาแค่คุมมาแล้วก็เรายิงลูกแม็กได้ก็พอนะครับนี่นะครับก็ตัดเลยนะเอาละนะครับเมื่อเราทำการตัดออกไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ วิธีการนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือนะครับจับแล้วก็ดึงดึงให้ตึงนะครับบ่ต้องย่านขาดครับพี่น้องดึงไปเลยนะครับดึงให้ตึงแล้วก็นะครับม้วนเข้ามาใต้เบาะแล้วก็ทำการเย็บล็อกไว้ซะนะครับอ่าดึงให้ตึงนะครับขออภัยด้วยเด้อนะครับบางครั้งบางทีอ่าอยู่คนเดียวกล้องมันอ่าเราก็จะออกอ่าเราก็จะหลุดออกจากเฟรมของกล้องเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับแต่ก็อ่า ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ดึงให้ตึงแล้วก็เย็บตรงกลางระหว่างหัวท้ายไว้ก่อนนะอันนี้เราเย็บหัวท้ายไว้แล้วเห็นไหม นะครับเราดึงให้ตึงเราเย็บหัวท้ายไว้แล้วนะครับทุกท่านนะทีนี้ก็เป็นการเย็บด้านข้างนะครับเวลาที่เราเย็บด้านข้างนะครับช่วงหัวมุมหัวโค้งนะครับช่วงหัวมุมหัวโค้งเราก็พยายามดึงให้ตึงนะครับ พอเราดึงตึงแล้วนะครับจุดย่นตรงนั้นมันก็จะหายไปมันก็จะไม่มีรอยย่นนะครับทุกท่านนะก็นะครับดูกันไปเลยนะครับอันนี้ก็ผมก็จะเย็บหัวมุมก่อนนะครับผมก็จะดึงมาตึงๆนะครับ จุดที่มันย่นมันก็จะเลยเลยเข้ามาใต้เบาะนะครับถ้าเราดึงตึงนะครับอ่านะครับอ่าแล้วเราก็เย็บไว้นะครับตรงไหนที่มันกองกันเราก็เย็บทับไว้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะเย็บไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับฝั่งนี้ก็ดึงนิดนิดหน่อยนะก็ดึงอยู่นะครับก็พยายามดึงให้ตึงนั่นแหละนะครับอ่าดึงแล้วก็เย็บดึงแล้วก็เย็บไว้นะครับทุกท่านนะ นี่นะครับผมก็จะพับอ่าจัดทรงไปด้วยนะครับดูไปด้วยนะครับว่ามันมีรอยย่นรอยพับไหมก็พยายามดึงให้ตึงแล้วก็เย็บนะครับก็ตามนี้เลยนะ นี่นะครับก็ม้วนเข้ามาแล้วก็เย็บไว้นะครับม้วนเข้ามาแล้วก็เย็บอย่างนี้แหละ นะครับอ่าพยายามดึงมาให้ตึงๆสักหน่อยนะ ดึงมาเลยนะครับก็ดึงไว้ก็เย็บไว้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันนะครับว่าที่ผมดึงมานั้นนะครับอ่ามันมีรอยย่นไหมนะครับอ่าอันนี้ผมก็ไม่เคยหุ้มนะบอกอ่าพูดตรงๆนะครับอันนี้รถตัวเองก็จัดไปเลยนะครับจะสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะครับแต่เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากจะทำการหุ้มเบาะเองนะครับก็ยิงเข้าไปโลดนะครับแป๊ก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 นะครับ อ่าเวลาที่เรายิงเวลาเรายิงเนี่ยยิงขอบนอกๆเนี่ยลูกแม็กมันไม่ค่อยจะเข้าไม่รู้เป็นไรนะแต่พอเราขยับอ่าลึกลงไปอีกนะครับสามารถยิงเข้าได้เป็นปกตินะเอาละมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งที่เหลือตรงนี้นะครับก็คืออ่าต้องดึงให้สุดใจเลยนะครับดึงให้แน่นให้สุดใจไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวขาดนะถ้าดึงไม่ตึงมันจะไม่เรียบแล้วล่ะฝั่งนี้นะครับจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับฝั่งนี้แหละนะครับนี่ผมจะเย็บตรงกลางก่อนเลยนะครับผมดึงมาตึงแล้วผมก็จะมือบีบไว้แล้วก็ล็อกเลยนะครับทุกท่านนี่เห็นไหมมันก็เริ่มตึงขึ้นมาแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทีนี้ผมก็จะมาเริ่มจัดหัวมุมหัวโค้งเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาจัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับนี่ก็พยายามดึงเข้าไปให้มันตึงนะครับจัด ทรงนะครับดึงยังไงดึงเอียงมุมไหนดึงหาเลยนะครับดึงหาเลยนะครับดึงอย่าให้มันมีรอยพับรอยย่นนะครับ ดึงมากองกันไว้ข้างในแล้วก็อ่าเอาแม็กยิกอ่าเอาแม็กยิงไว้ซะก็นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรนะอันนี้ผมก็ดึงมาแล้วดึงมาตึงๆเลยเนี่ยนะครับนี่ดึงมาแบบนี้ก็เย็บไว้เนี่ย นะครับไม่ได้มีอะไรนะครับนี่ดึงมาจัดทรงมานะครับเห็นไหม พยายามจัดทรงมาเรื่อยๆนะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับดึงให้มันตึงนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะไม่มีรอยพับแล้วนะครับทุกท่าน ที่เหลือก็นะครับพยายามจัดทรงเหมือนเดิมนั่นแหละดึงมาตึงๆเลยนะครับดึงมาเนี่ยเห็นไหมเวลาที่ผมดึงนะครับจุดที่พับที่ย่นมันก็จะหายไปเห็นไหมนะ เห็นไหมนะครับแล้วก็เย็บไว้นะครับ จุดไหนที่มันดึงมาแล้วมันมากองกันรวมกันนะครับให้มันเป็นรอยพับอยู่ใต้เบาะนะครับก็เย็บทับไว้เลยนะครับอ่าลูกแม็กเบิดอีกแล้วครับพี่น้องใส่วาลอยนัดพันนัดนะครับอ่าเพิ่งยิงนิดเดียวเองจะหมดกล่องแล้ว นะครับเอาละนะครับก็ นะครับดึงใหม่นะครับเมื่อกี้ลูกแม็กยิงไม่ลงนะครับก็อาจจะพยายามยิงไปเรื่อยๆนะครับอ่ารอดูตอนจบก็แล้วกันนะครับตอนอวสานนะครับจะออกมาสวยงามมากน้อยแค่ไหนมีให้เพื่อนอ่ามีให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นเป็นแนวทางอย่างแน่นอนเลยนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปกลัวนะครับกับการหุ้มเบาะนะครับก็นี่แหละนะครับเมื่อเราทำการเย็บแล้วก็ตัดออกนะครับรูปทรงมันก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับสวยไม่สวยก็พิจารณาเอานะครับมือใหม่หัดหุ้มเบาะนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ